บรรยากาศภายในงานเนาะนี่ก็สิเป็นสาวไร่
ต้องให้เขาเซ็นให้ก่อนได้
สบายดีทุกคน
บ่สอนทางหลังคือคือหลือแท้บ่สอน
อ่าเบิ่ง
มาดู
มาผูกแขนหลาน
ไอ้บดปิดมาดู
เด็ก คำซ้ายอีเนี่ย
กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเพชรสมัยสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแบบว่าสมัยก็ตั้งช่อง YouTube ใหม่เนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้สาวใหม่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องแนวใดก็ เบิ่งให้สาวใหม่แน่เนาะสาวใหม่ก็คอยแบบว่าอยากผ่านกดไวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องหาก็ได้ร้อยปลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้ฮอด ห้าหกร้อยเนาะอีกครึ่งจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวใหม่แน่เด้อ ซั่นเราไปเบิ่งในงานกันเลยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อผูกแขน หลานสาวใหม่เนาะ ออกแต่กรรมเนาะพี่นางอะไรออกแต่กรรมเมียบ่าวสอนเนาะพ่อแม่พี่น้องซั่นเราไปเบิ่งในกันเลย ว่าในงานมีอีหยังแน่เนาะ บรรยากาศภายในงานเนาะนี่ก็สิเป็นสาวไร่
ต้องให้เขาเซ็นให้ก่อนได้
สบายดีทุกคน
บ่สอนทางหลังคือคือหลือแท้บ่สอน มาดู
มาผูกแขนหลาน
ไอ้บดปิดมาดู
เด็ก คำซ้ายอีเนี่ย
คืนวันนี้
คนก็บ่หลวงบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่าเราจัดน้อยๆได้บ่แอน
ลูกคำซ้ายเนี่ย สบายดีพี่
มืดเนาะบ่แอนอยู่ทางนี้เบิ่ง
ว่าอันดับ
สบายดีดัง บ๊ายบายสบายดี
คนคือว่าบริดำมานั่น
นี่จะเป็นลูกบ่าวสอนเนาะให้เบิ่งใกล้ๆน่ะ
หนาว
รับชะม้อยอยู่
เต็มตักเนาะ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้อันเดือนหนึ่งทำเต็มตักเลย
คนใหญ่
ใหญ่ได้คนสามโลสาม
เอาเฮาไปไปไทยคือว่าสองมื้อหนึ่งเนาะมาควบมาผัดว่าปักไงหนึ่งอ้าวตื่น
รู้ไหม
จะเต็มตักใหญ่กว่าแม่แล้วไปพี่น้องเบิ่งแน่เพิ่นนี่ น่าจะรู้อยู่
ไม่มีบอกคำสายใช่ไหม
ถ่ายนี่หันถ่ายนี่
บรรยากาศภายในงาน คนก็บ่ได้หลายดอกเนาะ
ไม่ค่อยได้ เออแจ้ง
แนวกินของเฮากะสิเป็นปลาเนาะสิเฮ็ดลาบเอาเนาะ เฮ็ดลาบปลาก้อยปลา
อันนั้นแจง
ถ่ายบรรยากาศให้ในงานให้เบิ่ง เนาะ บรรยากาศ
ขังเอาถ่ายเบิ่งขัง ขังขังเอาข้อทันทับไปแล้ว
จัดน้อยๆอบอุ่นอบอุ่นเนาะทุกคนจัดส่ำงบเฮามีหั้นแหละ สมัยก็สิถ่ายบรรยากาศเนาะให้เบิ่ง บ้านสมัยเอิ้นว่าผูกแขนน้อยเนาะ ผูกแขนออกกรรม ผูกแขนคนน้อย
ประมาณไม่ละมันไม่
เออเออ
นั่งไปชี้ไปยืน
แค่นี้หนึ่ง
ลงมาลำหลัง
แล้วเอาหน่อยเดียวนึงธรรมดาแล้วเอาหลาย
เป็นชาวไร่ชาวเล นี่เป็นชาวคิงเด้อนี่เด้อ
ได้เอามาเปิ้ลน่ะ
ให้เอาวันนั้นไป
ลูกมันคือแต่
เอาเล่นๆหัวๆเนาะเอ้าบ่าวสอนเฮ็ดแตกได้ยอเตียง
ให้ล่มเลยไหม
บ่ได้ล่ม ปลาหาปลามอนเห็นล่ม เนาะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่มา
พ่อแม่มาหาได้แล้วมีผ้าขวัญผ้าใหญ่ของต้อนเจ้า เออให้อยู่ดีไม่แห้งได้แต่นี่ต่อไปให้ขึ้นให้หันกระย่อง มือนี้มือสันวันชอบมือประกอบวันงามมือสันวันดีวันเจ็ดปีอมุตตะโชค โชคอันนี้มันโชคมันจับอันนี้มันคำไม่แก้วตกแต่งแล้วจึงค่อยมาว่ามาเด้อฟันเลยมาเด้อ
เด้อ
เออให้หมดเจ้าหันอยู่ดีไม่แห้งให้หันก็ย่องแล้วแต่นี่ต่อไป แล้วฟันเจ้าไปลงน้ำหาปลาก็ให้มาสามมือนี้วันนี้ไปมาหน้าเห็นน้ำเขา ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้ไปปั้นหาเงินหาคำให้มาสามมือนี้วันนี้ เออมาฮอดแล้วก็ได้ให้คนหน้าได้งานตายอยู่เป้าแล้วแต่นี่ต่อไปให้เจ้าคำเจ้าคุณมันยืน แล้วมีไก่ผู้อกตัวท่อนกยุ่งไก่ผู้ทุ่งต่อทองหานไก่ผู้ป้านตัวท่อหงคำก็ได้มาแล้ว หักต้อนเข้าคำนอนนอนของเจ้าให้ไม่แห้ง ฝนตกก็ให้พวกเจ้าลงไปหน้าได้ข้าวห้องก็ให้พวกเจ้าลงไปไกลได้ ไปให้ไปพวกเจ้า
อยู่ทางเลยทาง
ข้ามาแล้ว
เรา
แล้วให้เจ้าได้อันนี้งามมา เจ้าเด้อให้มันยืนมัน
อ่า
มันยากอะไรมันเด้อ
กินได้ข่าว
แต่นมมันก็ยังบริกิน
เอาข้าวไปนะ จะรู้มันคือของเราเลย
น้ำเขาก็บ่อยกิน โอ้บ่ได้ น้ำเขาก็บ่อยกิน
แล้วน้ำอยากมันขาดบ่ให้กินมันบ่ให้ขาดน้ำนี่แต่เขาว่าหยอดให้คนกิน แล้วกินนมบ่ก็หยอด
ตรงนั้นเลย เอาขึ้นไปลังนั่นเลย
สองเครื่องสามเครื่อง
โดร้อนเนาะ เออ
เอามาใส่หนัง
ไทย
ดูก่อนไปก่อนมา พอดีเต็มเลยนะเด้อ
เอาบันก้อนก็ข้ามคุยแกนะ
ได้ลูกลูกได้
สาม สาม สมองครับ คำ
สมอนตัวนี้ สมอนใช่
ทั้งแทงนี่
ไหม แค่
แล้วมันระบอทางนั้น แล้วมันระบอเมืองมันยิงหันเด้
เขาเขาจูงลูกไหน เออเขาจูงลูกเอา
อาหารเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ มีลาบดิบกับซุปอย่าเฮ็ดน้องเลย
จะอย่าดื้ออย่าดื้อนั่งลง
เนาะอาหารเฮาดิบกับซุป บุยอย่างไรเนาะอาหารเฮาก็ได้
มันหน่อยสิ
เห็ดปลาเนาะลาบปลานิลลาบไปก้อยก้อยปลานิลเนาะ ก้อยซุปก้อยดิบเนาะ
ไทยเดียว
เจ้า
ได้กระโดดครับเฮ้ย
ก็ชอบอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มาทานช่ำสิ นัวอยู่บ่อนเคยกันปะ เคยก็ว่าคือพี่จะนัว เบิ่งมันเป็นอะไร
อืม
ใช้น้ำปลาอีก
บัดกว่า
ใส่ลายเสียบลาย
ใส่ลายแท้นี่ คือบ่ใส่บัดปุก <laughs> ไม่ครัวก็ไม่ครัวมือนักนะแม่
ลายเสียบลายจะหน่อยหน่อยเจ้าเอ้ย
นี่จะประหารเลย
อืมไม่ครัวเฮาก็บ่
แล้วก็จะ ก็เลย เออเออเอออันนี้นี่
เรา
มาเลย มาเลยนี่
เปิดเพลงข้างด้วยค่ะ
แล้วบ่แล้วบ่
เอาลงคุณบ่ได้ครับบ่ได้วัน
นี่ก็สิเป็นผักของเฮาเนาะใส่ถุงอันนี้ก็สิเป็นข้าวเนาะ จกใส่ถุง
เออเด้อ
ใช่บ่บัด ทุกคนอาหารของเฮาอันนี้ก็เป็นขี้ปลา <laughs> แจ่วเพียปลา
มันก็คือ
ลาบดิบ ก้อยซุกก้อยดิบนี่กินกับบ่าวแอนสองคนเนาะ สาวไล่เพิ่นกินอิ่มแล้ว
กินก่อน
ยังสมัยกับบ่าวแอนสองคนเนาะอันนี้กับบ่าวสอนกับน้องหลานเนาะ มามาทุกคนวันนี้มากินข้าวนำกัน มาฮอดนี่ก็บ่มีหยังหลายเด้อสมัยก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะสบายดีสวัสดี